สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับเจอกับ เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ2วันนะครับ ก็ยังจะทำคลิปกันต่ออย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะ เข้าสู่ ความรู้ที่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็บิน500ยังอยู่นะครับยังอยู่แต่ว่าวิทยุ T6J เนี่ยไปแล้วนะครับ ถ้าใครมาดูแล้วนะฮะก็ บอกจะบอกให้ทราบกันนะฮะว่า <laughs> ก็บิน500ยังอยู่นะครับพร้อมกับแบต1ก้อนยังอยู่กับกล่อง K-bar นะครับที่ติดตัวลำหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น GPS ก็ได้แล้วแต่โยกย้ายถ่ายเทกันได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว380ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ชุดไฟของ Forza 450 ยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ดูนะครับในคลิปที่ผ่านมาก็ไปดูทางด้านบนกดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของฮอมือ2ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ในส่วนของ Throttle Curve นะครับมีถามกันมาหลายคนนะครับว่า ทำไม Throttle Curve เนี่ยวิทยุแต่ละตัวเนี่ย ระดับของ Throttle Curve เนี่ยทำไมถึงไม่เท่ากันนะครับ เขาเรียกว่าเป็น step ดีกว่า step แต่ละวิทยุเนี่ยมันไม่เท่ากัน ก็คือ ถามมาตั้งนานแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้มาทำคอนเทนต์ตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของวิทยุ T6J นะครับถ้า Throttle Curve เนี่ยมันจะมีอยู่5 step 5 step นะครับมันจะมี 0 25 50 75 แล้วก็100นะครับ 0 25 50 0 25 50 75 100นะครับโทษทีนะครับ ขนาดผมเล่นอยู่ทุกวันผมก็ยังจะลืมๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วล่ะก็ ฝนตกด้วยอะไรด้วยนะฮะก็เริ่มมีฟ้าฝนมาแล้วล่ะอ่ะสำหรับวิทยุบางตัวก็มี7 step นะครับ ถ้าเป็น7 step เนี่ย มันจะตั้งจากลบ100ไปถึงบวก100ทำไมถึงไม่เท่ากัน นะครับทำไมถึงไม่เท่ากันผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือความละเอียด ในเรื่องของการตั้งค่า Throttle Curve เนี่ย นะครับหรือตั้ง pitch curve เนี่ยไม่เท่ากัน ก็เพราะว่าวิทยุราคาแตกต่างกันนะครับความละเอียดในการตั้งค่ามันถึงแตกต่างกันไงยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเป็นแบบว่า วิทยุธรรมดาทั่วไปอย่าง T6J ถ้าเป็น T8J ก็เริ่มละเอียดเยอะเริ่มมากขึ้นแล้วล่ะหรือว่าจะเป็นพวก Fly Sky Fly Sky ก็จะมีอยู่ที่ผมเห็นนะก็จะมีอยู่ประมาณ5 step นะครับแต่ว่าจะเป็นกี่ step ก็แล้วแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกราฟที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันต้องเป็นกราฟเฉียง 45 องศา นะครับถ้าเป็นวิทยุ T4SG เนี่ย มันมี7 step ก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องตั้งจากลบ100ไปถึงบวก100นะครับลบ100ลบ75 ลบ50 0บวก50บวก75บวก100นะครับมันก็จะเป็นกราฟเฉียงแบบนี้ ถ้าเราไปตั้ง0 25 50 75 100ไม่ได้นะครับ กราฟมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับก็คือจำง่ายๆเลยถ้าเป็น7 step เนี่ยต้องเป็นลบ0จนถึงบวก100นะครับหรือถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ดูกราฟเฉียงเอาทางด้านข้างของตัววิทยุนะครับ ถ้าเป็นพวก5 step ก็จะเป็น0 25 50 75 100ต้องตั้งแบบนี้นะครับทำไมเพื่อนๆถามมาว่าทำไมถึง ต้องทำไมมันถึงทำมาไม่เหมือนกันนะครับก็เพราะว่าความละเอียดนะครับในเรื่องของ การไล่ระดับของ Throttle Curve Pitch Curve ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีความละเอียดมากกว่าสำหรับวิทยุที่มีราคาแพงกว่านะครับอย่างเช่น T14SG ตัวเนี้ย มันจะมีทั้งหมดอยู่7 step เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมเข้าไปที่ ผมต้องเข้าไปที่ pitch curve นะครับ นี่ครับ ลบ100นะครับ ลบ100ลบ50บวก0ไม่มี75นะฮะโทษที แล้วก็มาบวกที่50แล้วก็มา100นะครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับ pitch curve ของ วิทยุ T14SG นะครับ ก็คือมันจะมีกราฟอยู่ทางด้านข้างนะครับสังเกตว่ากราฟมันจะเป็นกราฟเฉียง45องศา นะครับในส่วนของ pitch curve เนี่ยก็คือเป็นการเปิด pitch นะครับเปิด pitch ให้มันเอียง45องศาเพราะฉะนั้นระดับ เราเร่ง stick คันเร่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะครับเบสมันก็จะค่อยๆเปิดไปประมาณตามกราฟประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็คงน่าจะหายสงสัยไปบ้างนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถามหรือก็ทักมาทางตัวต่อตัวนะครับทาง LINE นะฮะก็วันนี้ก็เลยมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับ เล่นกันต่อไปนะครับเล่นกันต่อไปนะครับอย่าหยุดยั้งนะครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเล่นยากแต่ว่ามันก็ท้าทายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องลดเราก็ต้องนึกถึงระดับความสามารถของเราด้วยนะครับ เราก็ดูตังค์ในกระเป๋าเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นให้ระมัดระวังแล้วก็ฝึกไปอย่างเรื่อยๆนะครับมันคืองานอดิเรกไม่ใช่งานหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้เรามีความสุขด้วยนะครับก็จำคำนี้ไว้นะครับสำหรับเอกสายหมุนนะครับสำหรับในวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมีความรู้อะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็ย้ำนะครับกับฮอกอบบิน500ชุดไฟของ JR Forza หรือจะเอาทั้งลำไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ Devil 380นะครับกับกล่อง H1 หรือจะโยกย้ายถ่ายเทชุดไฟอะไรยังไงก็มาคุยกันนะครับสำหรับในวันนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไลค์แชร์นะครับกันเยอะๆเลยนะฮะ ก็สวัสดีครับ